นี้จะมาสอนทำเสียง เอ ไอ Studio นะครับ น้องก็เข้าไปที่ เอ ไอ Studio แล้วก็เลือก Audio นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอันบนกับอันล่าง เลือกอันกลางนะครับ สองจุดห้า Pro หรือใครเลือกอันไหนก็เลือกไปเลยนะครับ ทีนี้ก็จะเข้ามาหน้า Speak ให้กดแท็บสามแท็บบนขวานะครับ แล้วก็กด Single Speaker Audio นะครับ Model Temperature ก็เลือกธรรมดาเลยนะครับ เป็นเสียง ทีนี้จะมี Voice
Ready to build something awesome today?
จะเป็นการเลือกเสียงนะครับ ว่าเราชอบเสียงไหนก็เลือก เสียงนั้นนะครับ
What do you want to explore?
สมมติเลือก
Got a project in mind?
เลือกพักนะครับ ทีนี้เป็นการเลือกพักแล้วมาตรงนี้ สไตล์เสียงนะครับ ถ้าใช้ภาพก็จะพิมพ์เป็นเสียง นักรีวิว สินค้า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคำที่เราจะให้เขาพูดนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำน้ำปลา ราคาขวดละสิบ บาทเองครับ นี่ทดสอบนะครับ แล้วก็กดรันนะครับ รอสักครู่นะครับ ให้เขาทำเสียงขึ้นมา
ครับ วันนี้เราจะมา สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำน้ำปลาราคาขวดละ
ทีนี้ได้แล้วนะครับ
สิบ บาทเองครับ
นี่ได้เสร็จแล้วก็กดตรงขีดสามขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลย จะได้เป็นไฟล์เวทนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็สามารถนำไปตัดต่อใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเข้าแอป CapCut นะครับ ในการตัดต่อหรือแอปไหนที่สะดวกก็ได้เลยครับ ผมจะยกตัวอย่าง CapCut โปรเจกต์ใหม่นะครับ แล้วก็รูปภาพเพิ่มรูปน้ำปลามานะครับ ตรงนี้ก็กดระบบเสียงนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าเสียง แล้วก็กดตรงแฟ้มนะครับ เสียงของคุณกดตรงคำว่าอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้ก็จะให้ค้นหากดดาวน์โหลด
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำน้ำปลาราคาขวดละ
นี่
สิบ บาทเองครับ
กดตรง
สวัสดีครับ
บวกเลยนะครับ จะเพิ่มไปในคลิป
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำน้ำปลาราคาขวดละ สิบ บาทเองครับ
ทีนี้ก็เป็นการเพิ่มเสียงให้คลิปแล้วนะครับ ทีนี้เทคนิคตัดต่อก็อยู่ที่ตัวเราเลยนะครับ ว่าจะตัดยังไง ตัดเสร็จแล้วก็เลือก เลือก เจ็ดสิบ ก็ได้นะครับ เป็นของ Shopee แล้วก็กดเพิ่ม frame rate ให้สูงที่สุด แล้วก็ส่งออกเลยครับ แค่นี้ก็จะได้แล้วน้ำปลา นี่กดฟังเลยนะครับ
สิบ บาท สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำน้ำปลาราคาขวดละ สิบ บาทเองครับ